ตำนานราดหน้าเส้นกรอบสูตร 30 ปีแห่งโรงแรมอลิซาเบธนะทุกคน เชอพากินวันนี้เราอยู่ที่โรงแรมอลิซาเบธย่านประดิพัทธ์จะพาทุกคนมาหาสันติ เอ้ย พามากินราดหน้าเส้นกรอบ โรงแรมอลิซาเบธเป็นโรงแรมเก่าแก่ที่เปิดมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30 ปี และต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนทั้งบรรยากาศและการตกแต่งก็ยังคงสไตล์ยุค 90 เขายังคงเสน่ห์ของความคลาสสิกไว้เมื่อ 30 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ล็อบบี้โถงรับแขกยันห้องอาหาร ใครชอบความวินเทจต้องถูกใจกับบรรยากาศของโรงแรมนี้แน่นอน และนอกจากบรรยากาศแล้วเมนูที่เป็นกระแสในโซเชียลโด่งดังก็คือราดหน้าเส้นกรอบสูตร 30 ปี และนี่คือราดหน้าเส้นกรอบทะเล จานนี้ไซส์เล็กราคาเพียงแค่ 160 บาทเท่านั้น ขนาดไซส์เล็กจานยังใหญ่ขนาดนี้แถมให้เยอะแนะนำกิน 2 คนก็ยังได้อะซึ่งนอกจากราดหน้าทะเลแล้วเขาก็ยังมีทั้งหมูทั้งไก่และเนื้ออีกด้วย
Wow.
ราดหน้าเส้นกรอบของที่นี่เป็นสูตรราดหน้าสไตล์จีนกวางตุ้งที่ถูกส่งต่อๆกันมา ในส่วนของรสชาติน้ำราดหน้าที่นี่จะประมาณกระเพาะปลาน้ำแดงรสชาติจะไม่จัดจ้านมากนะตัวเส้นที่นำไปทอดกรอบกัดเข้าไปจะมีความกรอบๆเค็มๆนัวมากๆปลาหมึกเขาก็ให้มาชิ้นใหญ่ๆสดๆฟินสุดๆนอกจากปลาหมึกแล้วเขาก็ยังมีทั้งกุ้งทั้งปูเป็นก้อนๆเลยอะ
เจ๋ง
ไม่แปลกใจเลยที่เป็นสูตร 30 ปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังขายดิบขายดีอยู่ คนชอบราดหน้าต้องห้ามพลาดตามมาเช็คอินกินกันได้ที่โรงแรมอลิซาเบธย่านประดิพัทธ์เขามีอีกหลายเมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะ